อยากเรียนต่อทั้งทีอยากเรียนมหาลัย ranking ดีๆใช่ไหมคะ วันนี้พี่จะแนะนำมหาลัยใน Group of Eight ให้น้องๆรู้จักกันค่ะ มาเริ่มกันที่มหาลัยทั้ง แปด มหาลัยที่จัดอยู่ใน Group of Eight นะคะ เริ่มกันที่ Australian National University University of Melbourne University of Sydney Monash University of Adelaide U N S W University of Western Australia แล้วก็ University of Queensland ค่ะ ถ้าเราอยากเข้ามหาลัยใน Group of Eight เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง มาเริ่มที่ จี พี เอ กันเลยค่ะ มหาลัย Group of Eight ส่วนใหญ่จะรับ จี พี เอ อยู่ที่ สามจุดศูนย์ แต่ถ้าน้องๆ คนไหนได้ จี พี เอ ต่ำกว่านี้ก็สามารถลองสมัครได้เลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ถัดมาเป็น IELTS ค่ะ คอร์สส่วนใหญ่จะขอ IELTS อยู่ที่ overall หกจุดห้า และมีคะแนนแต่ละ band ไม่ต่ำกว่า หกจุดศูนย์ แต่ถ้าน้องๆ คนไหนสอบมาแล้วคะแนนไม่ถึง requirements ก็สามารถเรียนภาษากับมหาลัยก่อนได้เหมือนกันค่ะ ส่วนค่าเรียนนะคะจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่นห้าพัน Australian dollar ต่อปีค่ะ สนใจเรียนต่อออสเตรเลีย มหาลัย Group of Eight สามารถสมัครผ่าน Hands On ได้ทุกมหาลัยนะคะ พี่ๆ จะดูแลทุกเรื่องตั้งแต่ก่อนและหลังสมัครเรียน สามารถ add ไลน์ Hands On มาได้เลยค่ะ และฝากติดตาม Hands On ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับการเรียนต่อต่างประเทศค่ะ